เคยสังเกตไหมว่าทำไมเราถึงจำเรื่องแย่ๆได้ดีกว่าเรื่องดีๆ วันนี้มาแนวจิตวิทยาแล้วกัน เราจำได้อะว่าเอ้ยใครด่าเราเราโดนด่าว่าอะไรทำไมมันมีผลกระทบต่อเรามากกว่าคำชม คนนี้ชมเราเอ้ยคนนี้ชมเราคนนี้ชมเราคนนี้ชมเราทำไมคำชมถึงบางทีเราจำไม่ได้แต่คำด่าเราจำแม่นมากเลยฝังในสมองมากเลย ที่จริงอะปรากฏการณ์เนี่ย คือมันมีชื่อเรียกนะมัน เรียกว่า negativity bias ก็เพราะว่าเราอาจจะคิด bias แต่เรื่อง negative ก็คือเรื่องลบๆที่จริงอะ เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการเพราะว่าวิวัฒนาการแต่ก่อนอะ เขาแบบเขาสร้างเรามาแบบนี้เพราะว่าแต่ก่อนมนุษย์อะก็ ที่มาถึงทุกวันนี้ได้ก็มาจากการลองแล้วก็เรียนรู้เนาะการลองผิดลองถูกอะลองถูกโอเคแต่ถ้าลองผิดอะบางทีมันถึงชีวิตได้ถ้าเราไม่รู้อะไรอันตรายไม่อันตราย เราก็เลยต้องจำเรื่องที่มันแย่ไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเราอะรู้ว่าเรื่องนี้อันตรายต่อชีวิตแล้วเราเข้าไปยุ่งอะแล้วจะตายตายตายแล้วก็สูญเสียกันไปเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นอะเราต้องจำให้ได้ว่าเรื่องนี้ไม่ดีเรื่องนี้ดี เช่นสมมุติแอปเปิลเนี่ยกินได้โอเค แอปเปิลกินได้ก็กินแล้วมีอร่อยสามารถเก็บไว้กินได้อะไรแบบนี้โอเคแอปเปิลกินได้เราก็จำแค่ว่าแอปเปิลกินได้แต่เราจะจำหินว่าหินกินไม่ได้นะหินห้ามกินนะเราจำสิ่งที่ห้ามไว้ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อการเรียนรู้ตอนเด็กด้วยว่าห้ามทำแบบนี้ห้ามทำแบบนี้ห้ามทำแบบนี้เราก็จะจำแม่นว่านึกถึงกฎไหมเราจะจำได้ว่ากฎห้ามทำแบบนี้ห้ามทำแบบนี้ห้ามทำแบบนี้แต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าทำอะไรได้บ้าง อะไรแบบนี้ อะไรประมาณนั้น